ครับ อ่า ก็มาคุยเรื่อง รถเก่านะครับ เก่า เก่าๆนะครับ ก็บังเห็นราคาแล้วก็ตกใจครับ อย่างรถบัง หรือใกล้ๆเคียงกันก็พวก Fortuner Fortuner เก่าอะครับ Fortuner ไอตัวเครื่อง สามพัน อ่ะนะ ไอ Fortuner เก่านั่นแหละนะ ก็ ยุคประมาณ สองพันสิบ บวกลบมานะ ราคาครับ แม่ง สองแสน บวกลบอ่ะ โอ้โห แม่งโคตรถูกอ่ะ โคตรคุ้มอ่ะ คือถ้าท่าน ถ้าท่านจะซื้อมือสองนะ แล้วท่านแบบ ไม่ ไม่ ไม่ลำบากกับการขับมันอ่ะ สองแสนน่ะ อ่ะ ตีซะสองแสนห้า นะครับ แม่งโคตรถูกอ่ะ แล้ว Fortuner อ่ะ จะคุยเรื่อง Fortuner นะ เพราะว่า Pajero คุยบ่อยละ Fortuner ท่านได้ไอ้ มันมีไอ้ ไอ้ตัวพวกนั้นน่ะ มันมีไอ้ตัวเนี่ย ตัวขับสี่ตลอดเวลานะ เขาเรียกตัวอะไรอ่ะ อ่ะ นั่นแหละ ตัวที่มันเป็นขับสี่ตลอดเวลา ขับโคตรดีนะครับ แล้ว อ่า มัน มันขับดีกว่าขับสี่พาร์ทไทม์ คือความปลอดภัยอะไรมันสูงกว่า เพราะมันเป็นขับสี่ตลอดเวลา ส่วนไอ้ขับสี่พาร์ทไทม์อ่ะ มันก็ดีนะ อ่า ถ้าท่าน ถ้าท่านแบบจะซื้อรถไปท่องเที่ยวอย่างเงี้ย แล้วท่านไม่ต้องการที่มันรถอะไรที่มันท่านจะต้องไปเสียดงเสียดายอะไรมันอ่ะ ไอ้รถแบบนี้แม่งโคตรถูกอ่ะ ท่านลองคิดดูดิ ท่านได้รถขับสี่ตลอดเวลา หรือขับสี่พาร์ทไทม์ก็เถอะนะ ในราคาแค่สองแสนกว่าบาทอ่ะ แล้วตอนออกห้างแม่งออกห้างเป็นล้านอ่ะ มันก็ยังไม่ ไม่ทุเรศนะ มันก็คือมันก็เก่านั่นแหละ มันก็ มัน มันเก่า เก่าๆเลยแหละ แต่ว่า มันก็ เฮ้ย มันบังเห็นราคาแล้วแบบ โอ้โห แม่ง เฮ้ย ดีว่ะ คือมันเก่า ถ้ามันเก่ากว่านี้ เป็นรุ่นเก่ากว่านี้เนี่ย เป็นไอ้สปอร์ตไรเดอร์อะไรเนี่ย มันก็เก่าเกิน คือแล้วมันไม่แรงไง ปัญหาของสปอร์ตไรเดอร์อ่ะ อ่ะ ทรงมันก็โอเคนะ บางก็ไม่ได้ว่าทรงมันไม่สวย ภายในมันก็ ก็โบราณโบราณนั่นแหละ ไม่ก็ ก็สวยของมันน่ะ แต่ว่าปัญหาคือเครื่องมันอ่ะ ไม่แรงอย่างแรงเลย คือไม่แรงอย่างมากเลย มัน มันคนละชั้นกับไอ ไอ Fortuner เลยนะ ไอ Fortuner เนี่ยมันก็ยังแรงพอๆกับ Fortuner สองจุดแปด นะ อืม Fortuner สามพัน น่ะ หรือไอ Fortuner เบนซินน่ะ ที่กินน้ำมันแบบโมโหลานมหาศาลน่ะ มันก็แค่กินน้ำมันแต่เครื่องมันทนนะครับ อ่ะ มันก็มีข้อดีของมัน แต่มันจะเป็นอะไรก็เถอะ เบนซินดีเซลอ่ะ หรือจะเป็นขับสี่ ขับสอง ขับสี่ตลอดเวลา หรือขับสี่พาร์ทไทม์อ่ะ บางว่าราคา สองแสน กว่าเนี่ย กับรถประมาณอย่างเงี้ย หน้าตาแบบนี้ ภายในแบบนี้เนี่ย แม่งโคตรคุ้ม คือ แล้วมันมัน มันไม่มีทางหรอกครับที่ว่า ถ้ารถมันราคาสองแสนกว่าเนี่ยแล้วเครื่องมันพังขึ้นมาท่านไปหาท่อนตรงอ่ะท่อนตรงมันจะราคา เจ็ดแปดหมื่น ไม่ใช่ไม่มีทางท่อนตรงมันก็ราคา สามหมื่น ห้าหมื่น เท่านั้นแหละเพราะรถมือสองมันก็ราคามันเหลือแค่แสนกว่าบาท สองแสนไหนยังจะมีไอวีโก้อีกนะเครื่องจากวีโก้วีโก้มันจะเหลือเท่าไหร่บางก็ไม่รู้นะเออ ดังนั้นอะไร มือหนึ่งมือสองท่านไม่ต้องห่วงเพราะว่ามือหนึ่งยังไงมันเป็นโตโยต้าเนี่ย แม่งแบบมันมีอะไหล่อยู่แล้วที่ไหนร้านอะไหล่ร้านไหนไม่มีอะไหล่วีโก้ไม่มีอะไหล่ Fortuner เนี่ยโอ้โหปิดร้านไปเถอะนะไปขายอะไหล่มอไซค์ไปนะ มันโอ้โหมันสบายและสำคัญเนี่ยสำหรับบางนะบางสำคัญเลยคืออะไหล่มือสองมันต้องมีแล้วราคามันต้องไม่แรงนะครับอันนี้ตอนนี้ มันอยู่ในจุดที่ว่า มันลงตัวราคาตั้งต้นน่ะของมันน่ะถูกมากแค่สองแสนบวกลบนะแล้วก็ ทำให้อะไหล่มือสองมันมีแล้วราคามันก็ถูกนะครับเออแล้วตอนนี้รถมันก็นานมากแล้ว ช่างอ่ะแม่งทำกันจนหลับตาทำได้นะครับขับเข้ามาเนี่ยฟังเสียงช่างก็บอกได้แล้วอะไรมันเสียเพราะว่าทำกันจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วอย่างตอนแรกๆที่มันออกมา มันมีปัญหาไอ้ ไอ้กรองกรอง vacuum อ่ะที่เขาเรียกกรอง vacuum อ่ะจริงๆมันไม่ใช่กรอง vacuum หรอกมันไม่ใช่ vacuum ตรงนั้นอ่ะมันเป็น เป็นกรองที่ต่อเข้า MAP sensor อ่ะ กรองอันนี้มันเสียมันแตกมันอะไรโอ้ยตอนแรกหากันจะเป็นจะตายโอ้ยมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรสุดท้ายเดี๋ยวนี้นะคนชาวบ้านที่ใช้อ่ะซื้อมาเก็บไว้อ่าเสียก็เปลี่ยนเสียก็เปลี่ยนเปลี่ยนเองก็ยังได้เลย ทุกวันนี้กลายเป็นง่ายไปละนะครับเออ แล้วสำหรับตัวขับสี่ตลอดเวลาเนี่ยบางบอกเลยว่ามันคนละเรื่องกับไอตัวขับสองหรือไอตัวขับสี่พาร์ทไทม์ การเกาะถนนซึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องจุดด้อยของของ Fortuner เนี่ย มันถูกลบไปด้วยไอตัวขับสี่ตลอดเวลาครับ โคตรดีอ่ะเออ แล้ว เนี่ย โอ้โหอากาศหนาวๆแบบนี้นะ ท่านออกไปออกเลยครับนะ ไปออกเลยสองแสนกว่าเอามาเก็บงานนิดๆหน่อยๆเปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ อ่าดูนู่นดูนี่หน่อยออกต่างจังหวัดได้แล้วครับโคตรสบายนะโอ้โห เพลินเพลินนะ แล้ว ยังไงอ่ะมันก็เป็นโตโยต้าเสียที่ไหนมันก็มีคนซ่อมได้นะครับที่ไหนซ่อมโตโยต้าไม่ได้ซ่อมวีโก้ไม่ได้ซ่อม Fortuner ไม่ได้เนี่ยก็ปิดอู่ไปเถอะนะ ปิดอู่ไปขาย ขายก๋วยเตี๋ยวขายเต้าหวย อะไรไปเถอะนะ สบายครับรถแบบนี้ อ่าแล้วถ้า ถ้าเทียบกับตัวอื่นล่ะ ก็มันก็จะมีก็มีไอ้แบบบางเนี่ย อีปาเจโร่เก่าๆเนี่ยนะครับ ก็ราคาก็ประมาณเดียวกัน สองแสน บวกลบ ก็ ก็ไม่แพงแต่ว่า ยังไงอ่ะ มิตซูอ่ะ มันก็สู้โตโยต้าไม่ได้เรื่องการใช้งานการซ่อมบำรุงอะไหล่อะไรอย่างเงี้ยนะ ช่างก็อาจจะไม่ไม่ไม่ชำนาญ ก็ยังมีบอกได้เฮ้ยมันเป็นมิตซูผมไม่ค่อยได้ทำแต่ถ้ามันเป็นโตโยต้าจะบอกว่ามันเป็นโตโยต้าผมไม่ค่อยได้ทำไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้ มันก็มันก็เป็นจุดเด่นของโตโยต้าเขาในเรื่องอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนการขับขี่ก็ความแรงก็ ก็แรงพอๆกันแหละ ก็มันก็ได้ประมาณนี้แหละครับ มันก็มันก็ไม่ได้แรงอะไร มันก็ไม่ได้แรงหรือไม่ได้อืดอะไรจนขับไม่ได้อะไอ้ Fortuner ก็ ก็ใช้ได้ สามพัน อ่ะ ตัว สามพัน อ่ะ ก็ ก็วิ่งก็มันก็เหมือนเหมือน วิ่งเหมือน สองจุดแปด สมัยนี้แหละ วิ่งไม่ต่างกันนะครับ ลอง ลองพิจารณาดูครับ ก่อนที่จะหมดฤดูหนาวนะ <laughs> จะได้ อ่ะสมมติกำลังกำลังหารถอยู่แบบว่า เอ๊ะจะไปเที่ยวต่างจังหวัดเอารถอะไรไปดี นี่ไงครับผม บางแนะนำเลย Fortuner ขับสี่ตลอดเวลา สองแสน บวกลบนะ ไปหาเอา มีมีเยอะแยะเลยบางเห็นราคาตอนแรกตกใจเฮ้ยราคามันเหลือแค่นี้เลยอ้าวดูไปดูมามันเหลือแค่นี้จริงๆ เห็นคันไหนก็ขายกันอยู่เท่านี้แหละ ใครมันจะไปทะลึ่งขาย สามแสน สามแสนก็ไม่มีใครซื้อนะ เพราะว่าคนอื่นก็ขายกัน สองแสน แสนกว่า แสนกว่าก็มีครับ ก็ไม่รู้สภาพยังไงนะ อ่าซื้อมาเสียเสียก็ซ่อมครับ ไอ้รถใหม่มันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่เสียนะ อ่า มีก็ มีก็เอามาคุยกันบ้างนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดี